สวัสดีค่ะ มาเลี้ยวอยู่ป่ามัน เรื่องไม่รู้งานบริไทย หากไม่ร้ายเลยประเดี๋ยวไทย
แม่ค่ะ
หากไม่ร้ายร้ายเลยประเดี๋ยวไทยนี่ตีหัวนี่ เอาแล้ว
มันมอเลยจ้ะ โอ้ย
เห็นหอดเครือมันมีอะไรเครือมันเออเห็นนังสีไข่เนี่ย
งาน เห็นแล้วบ่
เห็นเครือแล้ว
เออก็เดาเดา
เออถ้ามันบ่เห็นนั่นมันว้ายมันจะกวนเอาหยัง
เห็นเขี้ยไปหยังเห็นเขี้ยเขาเขาห้ามไม่ขึ้นคุณ
เออ เห็นเครือมันก็ใสใสกระซ้างก็จะเห็นเครือกับใครเด้
โอ้ย หัวเดียวก็อีเดินนั่นบ่
อืมสองสองติงตัวละ
อืมอืม
อืม
มุดมุดเข้าไปสิ
เอ้ย
มันก็หันเขาอันปั๊บลูกนะ
กลับมาทางนี้กับพ่ออีก ตายละบานนี่จักหัวละบาน
มันก็หันเขาอัน หากไม่แปะแปะหมด
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
แห้งไง
บ่แม่นขามไปพุ่นบ่ปะนี่
จัก
สองหัว
อ่า หุ่นเหรอล่ะ
สามหัว
สามหัวหุ่นได้นะ มันได้โลละล่ะ
จะได้จักอันละ
โอ้
ไปวันได้จัง
ยมุน ยังอีกสี่หัวที่สี่อยู่นี่นี่
ไป
หัวที่สามกับมุนซ้ำ
หัวมันเข้าไปในอันอันนี้ รีบพุ่น
อืม กลับมาใหม่ก่อน
อืม เนี่ยมันนึงติงนางอยู่ อ้อ
เห็นแล้วบ่
เห็นแน่ละบาน
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
นี่
แต่ว่าเสะหัวอาจจะน้อยเสื้อมันน้อย
ไป
เสื้อมันน้อย
ได้บ่ หัวขาวดีครับ
โอ้ยสร้างเขียดตะป่าเนี่ย
หลายคักเนาะน่ะ
กินอยู่เนาะ
อืม
เจ้าไหนเป็นเคียมันเจ้าไหนเป็นขีด
โอ้ยน้อย
เออไง
มันอยู่กำซ้ำ
น่ายังเห็นหัวเดียวแต่
โอ้ย งานไหมงาน
มันงาไหมเด้อนี่เบียดงาไหมนี่
ไอ้แม่นพ่อแม่น หาไม่ฆ่ามันบ่
เออ
โอ้
โมเมนพอโมเมนตั้งใจสาบเห็นอยู่ มันหันเอามันต้องเบียดมัน
ใจซับ
อีกแล้วอุ้ยมันเอาอีกแล้วนะมันงับอีกแล้ว
ตั้งใจ
โอ้ยหัวนึกว่าสิใหญ่ละ
เออโว้ยเจ้ายังบักใหญ่กว่าข่อย
มาลุ้นมองนี่ จะมีหัวใหญ่บ่ จะหัว
นี่เขาว่ามันขี่พ่น บินมันสิบ่จ้อย บินบินบ่ เห็นแล้วเห็นแล้ว พ่นนี่แหละสายหวยแต่ว่า ค่อยสับเสียมค่อยๆก็ต้องสับ
อึด
เนี่ยวันนี้ก็สับ
อึดอึดอึด จะหัวนี่
เยี่ยม มือไม่เที่ยงทำเลย
สอง สาม
ไอ้บอกให้ถึงมาก
สี่ห้า
ไป เอาหัวไป
หก
เพื่อนไป
เจ็ด เฮ้ยงอเดียวงอเดียวงอเดียว เดี๋ยวละมาอีก เจ็ด เก้า
แล้วก็มันพอ
สิบ พูดพี่น้องบางที บางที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 พูดนะ
มัน
เว้ยมองเลี้ยวงองเลี้ยว
ใส่เขี้ยมันบ่ ใส่จริงมัน นี่หัวมัน ยอมแพ้แล้วตอนทุกนกท่องขาวนะ ยกท่องขาวเลย
อืม
โอ้โห โหดเนาะ
เอาเอา
โหดเนาะ เอา นี่จะใส่เทียม หาไม่เห็น เทียมมันนี้ มันผ้า หมองเนาะจะหมองเนาะ อืมเพื่อนกันเลย อืม
รับหรอบ่
โอ้
แวนแวนจังเห็นเด้
หมายถึงว่าฮะ
แวนแวนจังเห็นมึงที่ละ
อ่าก็คือกัน
ยังสิเอาได
บ่เป็นแรงแบบพอเห็น
้ มันก็หักไหม จับจัว โอ้โห งัดเงาไม้ออกแล้วสองหัวเฮียงกัน เดี๋ยว สองหัวสองหัว นี่อีกหัวหนึ่ง
มันหากว่ามันหัวบ่ มันหากว่ามันหัวบ่ โอ้ย นี่กะ
อันใหญ่ๆกับแฟนแม่จัง
อืม
หัวมันนี่
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวจอยไปต้องกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ ข่อยถึงตอนนี้ยังผมเมื่อยมากข่อยก็ขี้เกียจซื้อเด้อ
น่ะก็ว่าน่าคนเลิกรู้คุณ
น้ำเกลือได้ข่อยจังไง
เฮ้ย มันนี่เราห้องคนมาห้องเคลียร์ดินไปถมใบนะ มันห้องนางห้องเคลียร์ดินไปถมใบ มันก็เลยได้ นี่คือนี่ผมไม่คืออันนี้นี่ดัก นี่
โอ้ ไป
นี่ค่ะ มาสับด้วยค่ะ
เฮ้ยจักหัวนั่น
จ้าผู้ฮู้
หัวเดียว
ดูผลงานจ้า
อืม
ผลงานของป้านิด
นะเนี่ยเจ้าก็สู้ของเจ้าขึ้นเบิ่งที่ล่าบางหัน
มื
สองหัวประอุ
อ สองหัวหรือหัวเดียว
จ้ะ
หัวกระซังไหมวะ
นะ
สองหัวปานิดวะ
สองหัวเนาะมันคนละสีอยู่ อืมนะโอ้ยหัวเดียวดิอุ้ยหัวเดียว
ฮะหัวเดียวบ่คือไงแท้
หัวเดียว หัวเดียวโอ้ยสองหัวนี่หนึ่งสอง
สองหัวโอเคเดี๋ยวเอามาโชว์นะจ๊ะ
มันเป็นจริง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
สองสองอัน <laughs> บ่ใหญ่
สองหัว สวยงาม
ตัดของเปลือก